สวัสดีครับวันนี้มาออกกำลังกายด้วยกระบองฮะเจอกับโจ้คุณนิดแล้วก็ครูแพรฮะด้านหลังของเราแชมเปี้ยนชิพครับ ออกกำลังกายด้วยการยืดเหยียดโดยใช้อุปกรณ์ที่บ้านง่ายๆนะฮะใครมี จริงๆไม้ถูพื้นก็ได้เอาความยาวประมาณสักช่วงไหล่เราประมาณนี้นะครับ เเป็นการยืดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะแกนกลางลำตัวแล้วก็ช่วงบนเนาะไหล่หลัง อาจจะมีขาบ้างเดี๋ยวโจ้ให้ยืดให้นะครับเป็นการออกกำลังกายง่ายๆฮะท่าแรกวันนี้เดี๋ยวโจ้ให้ยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่กับ upper back ก่อนเลยกันนะครับหลังนั้นบนพวกเราจับกระบองนะครับหรือไม้พลองนะให้กว้างนิดหนึ่งก่อนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับยกขึ้นไปสุดเลย ถ้าได้แค่ไหนเอาแค่แค่นั้นนะครับใครมีความยืดหยุ่นดีก็จับแคบนิดหนึ่งเนาะแต่คนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่โจ้แนะนำจับกว้างก่อนนะลองเล่นไปด้วยกันฮะท่าแรกนะครับอาจับกระบองกว้างยกขึ้นไป ใครได้วางลงไปด้านหลังเลยนะครับอย่าเกร็งกล้ามเนื้อโดยเฉพาะหัวไหล่กับหน้าอกด้านบนนะ ยกขึ้นมาทำซ้ำสักสิบสองครั้งครับนับหนึ่งไปช้าๆนะครับ อ่านับสองเยี่ยมเลยหายใจเข้าหายใจออกปกติเลยสาม อัพ สี่ผ่อนคลายแขนกับหัวไหล่ช้าๆอึ๊บห้าที่ใครความอ่อนตัวได้เริ่มจับกระบองแคบได้นะครับ หกอ่าเยี่ยมเลยต่อเนื่องครับ เจ็ด สิบสองครั้งนะ แปดโจเล่นเป็นไกด์ให้สิบสองครั้งเก้า อึ๊บสิบเราจะฝึกเป็นเซตหรือว่าจับเป็นเวลาก็ได้นะครับ อีกสองครั้งมาครับสิบเอ็ด สุดท้าย ขอขึ้นอีกหนึ่งรอบแขนตึงนะ อัพเยี่ยมเลย อ่าง่ายๆครับยืดหัวไหล่ท่าที่สองคล้ายๆว่ายน้ำน้อยยังอยู่ที่กล้ามเนื้อด้านบนนะครับจับกระบองกว้างนิดหนึ่ง ถ้าเปียตายพวกเราจะได้ยืดแกนกลางลำตัวมากขึ้นแยกขาถ้าช่วงไหล่ยืนสบายๆจับกว้างนิดหนึ่งอ่า เราเอามือมือขวาก่อนเลยกันนะคุณนิดกับครูแพรยกมือขวาขึ้นมาตามโจ้เนาะช่วงไปด้านหน้าแขนตึงเนาะแขนตึงอันนี้แล้วหมุนรีแลกซ์สะโพกสองอ่า สามแขนตึงแขนตึง สี่ค่อยๆหมุนยกสุดแขนห้ายืดแกนกลางลำตัวหัวไหล่ หกอ่าแขนตึงครับเยี่ยมเลยเจ็ด คล้ายๆพายเรือครับแปด เก้า สิบแขนตึงอัพสิบเอ็ด และสิบสองโอเคพอได้ไหมครับจะไปต่อเลยนะอีกหนึ่งหน้าที่ของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนี้พวกเราวางกระบองหรือว่าไม้พลองที่บนหลังเนาะ หลังเนี่ยฮะเป็นหน้าที่ที่ขดตัวลงมาด้านข้างพวกเราเอียงตัวลงมาด้านข้างหายใจเข้าหายใจออกนะซ้ายขวาซ้ายขวา พยายามให้แขนตึงไว้นะ โอเคนะครับ พร้อมแล้วทางซ้ายของเราก่อนนะหนึ่งสองสามหายใจออกเหยียดแขนหนึ่งหายใจเข้ายกตัวขึ้นหายใจออกเหยียดแขนสุดเลยสองแอบเกร็งหน้าท้องล็อกสะโพกนิดนึงครับแขนตึงนะครับสี่ ไม่ออกแรงกดกระบองนะ มาครับต่อเนื่องเลย อ่า นับหกเลยกันครับมา สิบสองครั้งหรือใครมากกว่าก็ได้นะครับทำต่อเนื่องนะ อ่าอีกสี่ครั้งอีกสี่ครั้ง ซ้ายขวาซ้ายขวา เยี่ยมเลย อีกสองครั้งซ้ายขวา สุดท้ายครับ ค้างไว้ครับได้ไหมครับอ่ายกกระบองขึ้นมา ดึงไหล่ขึ้นถ้าเรารู้สึกเมื่อยบริเวณต้นคอหรือบ่าแสดงว่าเราออกแรงกดกระบองเนาะให้งอข้อศอกได้นิดนึงนะครับเพื่อผ่อนคลายทาพีเซียสหรือกล้ามเนื้อบริเวณบ่าของเรานะครับอ่าท่าต่อไปอีกสักหนึ่งท่าแล้วกันในการบริหาร กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวอีกหนึ่งหน้าที่เนาะเป็นการหมุนเนาะหมุนมีสองแบบคือว่าเราจะวางกระบองด้านหน้าหรือใครได้ก็วางด้านบนเพื่อ ให้เราได้ยืดออกและกางแขนไปด้วยนะโจเอาเอาวางด้านบนแล้วกันนะ วางกระบองถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องหัวไหล่ด้านหน้าถ้าไม่เจ็บไหล่นะครับโจแนะนำให้วางกระบองด้านบนแล้วกางแขนออกไม่ออกแรงกดกระบองนะหมุนไปทางขวาพวกเรานะครับหายใจออก หมุน หนึ่งสักสิบสองครั้งสองอ่า สามหายใจเข้าหายใจออกสี่ทีนี้ถ้าใครเริ่มได้ลองปล่อยสะโพกแล้วมองตามปลายกระบองไปเลยห้าเพิ่มองศาในการหมุนให้มากขึ้น หกเยี่ยมเลยช้าๆเจ็ดอ่าช้าๆหายใจเข้าหายใจออกแปด เก้า อีกสามครับ สิบอ่า สิบเอ็ดใครมีเวลาฝึกให้มากกว่าสิบสองก็ได้นะครับอัพสิบสองเล่นเป็นเซตหรือจับเวลาก็ได้นะครับยืดแกนกลางลำตัวด้านข้างสะโพกจริงจังหวะหมุนพวกเราเปิดเปิดปล่อยสะโพกอีกนิดนึงก็ได้นะครับรีแลกซ์แต่อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะ อีกสักหนึ่งท่ายกกระบองขึ้นมาครับ หายใจเข้าลึกๆเลยอันนี้ก็จะยืด หลังส่วนล่างกับต้นขาด้านหลังเนาะถ้าใครรู้สึกตึงต้นขาด้านหลังมากให้งอเข่าให้พวกเราหายใจออกแล้วโน้มตัวมาข้างหน้า กดสะบักหลังลงดันสะดือขึ้นด้านบนนิดนึงให้รู้สึกตึงบริเวณหลังส่วนล่างต้นขาด้านหลังก้นนะครับ hamstring gluteus และก็ lower back หายใจเข้ายกตัวขึ้นเหยียดแขนขึ้นมาเราได้ยืดหน้าท้องหน้าอกจังหวะสุดท้ายลองยกส้นเท้าเพื่อฝึก balance บริหารข้อเท้าด้วยท่าสุดท้าย ออกสักสิบสองครั้งครับหายใจออก หายใจเข้ายกตัวขึ้นเหยียดสุดแขนแล้วยกส้นเท้า เยี่ยมเลยนับสอง อ่าขาตึงก่อนเอา step ขาตึงก่อนนะเยี่ยมเลยครับขึ้นมา up สาม หายใจเข้าหายใจออกดันสะโพกไปด้านหลังถ้าใครรู้สึกตึงต้นขาด้านหลังกับก้นมากให้งอเข่าเล็กน้อยนะครับขึ้นมาครับสี่ อย่าลืมดันหน้าท้องขึ้นมาด้านบนนิดนึงให้รู้สึกตึงบริเวณหลังส่วนล่างเปิดสะบักหลังกว้างๆได้ได้ยืดสะบักหลังด้วยครับ ห้า หายใจเข้าหายใจออก กดลงค้างไว้แป๊บหนึ่งหายใจเข้าขึ้นช้าๆเหยียดแขนยกส้นเท้าหกครึ่งทาง หายใจออกเปิดสะบักหลังกว้างๆดันหน้าท้องขึ้นด้านบนดันสะโพกไปด้านหลังครับ เอ๊บ อีกสองครั้งสุดท้ายหายใจออกก้มลงมา ให้รู้สึกตึงต้นขาด้านหลังหลังส่วนล่างและสะบักหลังเปิดกว้างๆไว้ สิบสองโอเค ดึงไหลขึ้นได้ไหมครับ อ่าวันนี้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ใครมีคำถามหรือติดตามช่วงคลิปต่อไปแล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ได้ไหม